เร่งไปนิดนึงครับ <coughs> พิษมองเดียวเลยท่อนนี้เลย
หักสุดชีวิตก็มีแต่เจ้าเท่านั้นทางฝันอายก็เป็นเธอชาตินี้เด้อถ้า
เอาไหมเนาะ
ครับ
ครับนี่แหละครับมองนี้แบบที่ไปเร่งมองนี้แหละครับ
เอา กลับมาทำมีสีหาเพียงแต่เจ้า เห็นนิสัยเก่าที่เคยเป็นคนเลว เป็นเหวหรือไฟกองไว้ เป็นเหวหรือไฟกองไว้แต่อายนี่นะกะสีบวันกะสีบวันหักสุดชีวิตก็มีแต่เจ้าเท่านั้นทางฝันอายกะแม่นเธอชาตินี้เด้อถ้ามีชีวิตอยู่สิขอเคียงคู่อยู่กับน้อง อายขอ รับรอง สิหา แท้ ถือว่า
ถือ
ถือ
โอ้หาจนพ่อ ไม่นะครับ
ฝากผลงานเพลงขอโอกาสด้วยพี่น้องเด้อครับปีแรก ลองบนเวทีแต่ว่าได้เฮ็ด เป็นเพลงออกมาในปล่อยใน YouTube นะครับเราคงจะ น่าจะจัดเตรียมเนาะ สองผลงานเพลงกับพี่น้องขอโอกาสแล้วก็เทือสุดท้ายครับ ขอโอกาสเทือสุดท้าย ต่อกันดี
อ๋อคนละเพลงบ่
คนละเพลงนี่พี่น้องคนละเพลงนี่ขอโอกาสเพลงหนึ่งเทือสุดท้ายเพลงหนึ่ง
ทอล์กสุดท้าย ขอโอกาสเทื่อสุดท้าย
ขอโอกาสเทือสุดท้ายครับพี่น้อง
<laughs>
สิ่งเอาท่อนไหนท่อนหนึ่งบ่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้
ไม่ อาจารย์อัดร้องไปเลยครับ
เอาร้องมาเลย
อันนี้เป็นไลฟ์สดแบบอันนี้เฉยครับไลฟ์สดไลฟ์สดตามปกติเลยครับอาจารย์อัดต่อเลยครับ
อ๋อ ได้ มาเดี๋ยวอันนี้อัดแล้วเหรอแต่เราฟังไล่มั่งแต่ที่แรกนะครับเพื่อข้ามไปตกหล่นนะครับเด้อ
มันจบเหรออาจารย์ยังไม่จบให้หรอ
มันจบแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ
จบแล้ว
จบแล้ว
เตี่ยหมดแล้ว <laughs> โอเค
เอาอีกก็แล้วครับแต่ดนตรีมันเบิดแล้วครับ
เอาใหม่ไหมล่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวไหนฟังอันนี้ลองมาเมื่อกี้ครับ
อ๋อฟังที่ร้องโอเค
เพื่ออยากลองไหมแต่ผมแบบว่ามันโอเคนะ
ผิด หูโตว่าผิดกับน้อง ที่เอาตัวสำรอง เข้ามาครอบครองหัวใจความผิดครั้งนี้เกินจะให้อภัย หนทางที่เลือกเอาไว้ว่าสิจากน้องไปแต่ไม่ พบเธอ และทดเวลา บาดเจ็บอายได้บ่ลา ให้รู้ตัวน้ำตา ของบักอายแน่เด้อ อุ่น และขอให้อ้ายได้หมุน วนมาตุ้มกอดเจ้า ดอกคือเขาได้บ่นางเออ และยายอ้ายอ้างว้าง เปิดทางแน่อีกจังหน ละคนที่มันผิดไป อยากกลับมา น้อง นอน
แต่พูดถึงมันก็พอแล้วนะอาจารย์เนาะ
นั่นแหละ
ก็
ขอโอกาสกับเธออีกหน่อยได้ไหมให้เวลาของหัวใจของอายได้หายใจต่อ ขอเวลาหน่อยขอโทษเวลาใด บ่ส่วนไอ้นี่นอ อยากขอให้เป็นเหมือนเดิม เพิ่มเติมความรักของเราได้ไหม
เนี่ยตรงเนี้ยเออ
พูดออกจากใจ
เสียงแหบไหม
ของชายที่มีรักมากขอโอกาสเอาหาเธอกลับคืน
แก่ไม่บ่ครับตัวนี้
อืมเพิ่มเติมไหม
มา ครับ
เพิ่มตรงเพิ่มเติมเนี่ยเอาให้มันแบบเอา
เพิ่มเติม มันแหบครับ
มันแหบ
เพิ่มเติมความรักของเราได้ไหม
เออคองเหรอ
พูดออกจากใจ ของชายที่มีรักมาก
มา นิดนึงนิดนึงครับ
นิดนึง
เพิ่มเติม
เพิ่มเติม
เออเต็มเสียงแหมงไหม
เออ ม่วนไปเลยครับเอาให้ฟ้อนผ้าขาดไปเลย
เวลาของหัวใจของอายได้หายใจต่อ ขอเวลาหน่อยขอโทษเวลาได้บ่ ส่วนอายนออยากขอให้เป็นเหมือนเดิม เพิ่มเติมความรักของเราได้ไหม
อืม
พูดออกจากใจ
เออดีอาจารย์
ของชายที่มีรักมากขอโอกาสเอาหาเธอกลับคืนมา ได้โปรดเมตตาหากอายอีกหน่อยสักหน
โอเคครับ
อืม
โอ้ร้องเพลงแนวนี้เข้าทางกันดีๆเนาะ ชัดเจนเลยเอาเดี๋ยวฟังเบิ่งครับ
เพิ่มเติมความรักของเราได้ไหม
เออเนี่ยอาจารย์
เนาะฟังดี
เนาะใช่ฟังดีกว่า
พูดออกจากใจ ของชายที่มีรักมากขอโอกาสเอาหาเธอกลับคืนมา ได้โปรดเมตตาหากอายอีกหน่อยสักหน คนเคยผ่าสิขอประกาศความดีให้เบิ่งคนเคยผ่าสิขอประกาศความดีให้เบิ่งเรื่องมันถึงขอให้ลืมเถิดน้องพี่
เดี๋ยวผมสิบ่ทันลบท่อนนี้นะครับ ผมขอใหม่นะครับผมว่าน่าจะเต็มกว่านี้
ใช่
อันใดก็
ไอ้
ท่อนลำอ่ะ
ท่อนล่ำอะครับ
ท่อนแรกอ่ะ
มันว่าไง
ต่อจากเพิ่มเติมนะ
นี่ครับท่อนนี้ครับ
คนเคยผ่าสิขอประกาศความดีให้เบิ่งคนเคยผ่า
นี่ครับท่อนนี้นะครับ ยาวเลยครับผมว่าบอสน่าจะลองได้ดีกว่านี้ เอาลองเบิ่งครับ
ของชายที่มีรักมากขอโอกาสเอาหาเธอกลับคืนมา ได้โปรดเมตตาหักอายอีกหน่อยสักหน
คือบ่คืนสัน
เอาขึ้นมองได้ว่า ขึ้นข้อความตีเหรอ
<laughs>
<laughs> เนี่ยครับมันจะเกิดอะไรเนี่ย
คนเคยผ่าขอ
แม่นครับ กองแก้วลงแล้วก็สวนกันเลยครับ
กาสเอาหาเธอกลับคืนมาได้โปรดเมตตาหักอายอีกหน่อยสักหน คนเคยผ่าสิขอประกาศความดีให้เบิ่งคนเคย
เออ
เออ
ผ่าสิขอประกาศความดีให้
ให้มันดีอะ
ไม่ค่อยเต็ม
เบิ่ง เรื่องมันเถิงขอให้ลืมเถิดน้องพี่ขอร้องอย่าจำเหตุเจ้าซ้ำพี่กะจือจำดีคนรักพี่หลายใจบ่แม่นไผคืออาย
โอเคครับอันเนี้ยไม่ค่อยแมนไม่ค่อยเต็ม
ใช่อันนี้ได้
เดี๋ยวฟังไปอีกครับ
คนเคยผ่าสิขอประกาศความดีให้เบิ่งคนเคยผ่าสิขอประกาศความดีให้เบิ่งเรื่องมันถึงขอให้ลืมเถิดน้องพี่ขอร้องอย่าจำเหตุเจ้าซ้ำพี่กะจือจำดีคนรักพี่หลายใจบ่แม่นไผคืออาย ตายอายสิขอตายขันเจ้าใจร้ายบ่ให้อายคืนหา หากน้องให้อายกลับมา
ตายไอ้สิขอตายอาจารย์
ขอไม้นะครับขอไม้ครับ
ขอใหม่ เอาตั้งแต่ตายไอ้สิขอตาย
ตาย
ตายอ้ายสิคนน่ะ
เอาเต็มเสียง
ผมว่าหลังๆมาเสียงคือยังดีกว่าเก่า ก็เลยเอาไม้ดีกว่า ครับ
เรื่องมันถึงขอให้ลืมเถิดน้องพี่ขอร้องอย่าจำเหตุเจ้าซ้ำพี่กะจือจำดีคนรักพี่หลายใจบ่แม่นไผคืออาย ตายอายสิขอตายขันเจ้าใจร้ายบ่ให้อายคืนหา
เนี่ย เออเต็ม
หา น้อง
ม่วนนี่
ให้อายกลับมา อายให้สัญญาสิฮักเจ้าหลายกว่าเก่า กลับมาคราวนี้สิฮักเพียงแต่เจ้า ทิมนิสัยเก่าที่เคยเป็นคนเลว
โอเคครับ
เออได้
ม่วนแล้วครับจังสียังค่อยว่าม่วนเนี่ย <laughs> มันม่วนขึ้นเรื่อยๆไหม
ตายอายสิขอตายขันเจ้าใจร้ายบ่ให้อายคืนหา หากน้องให้อายกลับมา อายให้สัญญาสิฮักเจ้าหลายกว่าเก่า กลับมาคราวนี้สิฮักเพียงแต่เจ้า ทิมนิสัยเก่าที่เคยเป็นคนเลว เป็นเหวหรือไฟกองไว้ เป็นเหวหรือไฟกองไว้ใจอายนี่นะกะสีบ่วันกะสีบ่วันหักสุดชีวิตก็มีแต่เจ้าเท่านั้นทางฝันอายกะแม่นเธอชาตินี้เด้อถ้ามีชีวิตอยู่สิขอเคียงคู่อยู่กับน้อง
เหมือนท่อนเหมือนท่อนไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ
อายขอ
เออ
ที่ว่าไอ้ตกไอ้เหวที่เราว่าน่ะ
หักสุดชีวิตก็มีแต่เจ้าเท่านั้นทางฝันอายกะแม่นเธอชาตินี้เด้อ
มัน เหมือนแบบ
ไฟกองไว้ใจอายนี่นะกะ
ขอไม้นะครับ น่าสิดีกว่าเก่าอยู่ครับผม
ใช่น่าจะดีกว่าเก่า
มาครับ
ไอให้สัญญาสิฮักเจ้าหลายกว่าเก่า กลับมาคราวนี้สิฮักเพียงแต่เจ้า ทิมนิสัยเก่าที่เคยเป็นคนเลว เป็นเหวหรือไฟกองไว้เป็นเหวหรือไฟกองไว้ใจอายนี่นะกะสีบ่วันกะสีบ่วันฮักสุดชีวิตก็มีแต่เจ้าเท่านั้นทางฝันอายกะแม่นเธอชาตินี้เด้อถ้ามีชีวิตอยู่สิขอเคียงคู่อยู่กับน้อง อายขอ รับรอง สิฮักแท้
นี่เนาะตอนล่าสุดน่ะโอ้แหงร้องแหงม่วน
อืม โอ้ยจบแล้ว
<laughs> จบแล้ว แก้วไว้อีหลี
ไฟกองไว้ใจอายนี่นะกะสีบ่วันกะสีบ่วันฮักสุดชีวิตก็มีแต่เจ้าเท่านั้นทางฝันอายกะแม่นเธอชาตินี้เด้อถ้า
เพลง จังซี่น่ะ ถนัดหลาย
ขนาด
สิขอเคียงคู่อยู่กับน้อง อายขอ รับรอง สิฮักแท้
โอ้ม่วนคักม่วนคัก เก่งเพิ่นตนะแต่ว่าไอ้ช่วงแรกคือต้นมาโอเคบ่ครับ เดี๋ยวฟังใหม่บ่
ช่วง ช่วงเกินนะโอเคไหมลองฟังไหม
ครับช่วงเดี๋ยวฟังท่อนเกินใหม่
ผิด หูโตว่าผิดกับน้อง
พี่ ผมว่าลองใหม่ซะ สิม่วนกว่าเก่าอยู่ โอ้มักมักมัก ลองดีลองดีครับ
เอาให้ไปถ่ายคลิปให้หน่อยเดียว
ถ่ายคลิปไว้แบบไหนก็ตั้งไว้ดิยังไง
ไม่ข้างนอกมันอันนี้มันใกล้เกิน แนวนอนอ่ะ
นะครับเกินใหม่เด้อ
สวัสดีครับพี่น้องที่เบิ้งคลิปอยู่ตอนนี้นะครับแม่นขอฝากซิงเกิลผลงานเพลง2ผลงานเพลงครับผมซึ่งเป็นเพลงก่อนล่ำก็คือเพลงขอโอกาสนะครับ ที่สิร้องให้ฟังตอนนี้แล้วก็อีกเทือสุดท้าย นะครับขอโอกาสเทือสุดท้ายก็เป็นเพลงเดียวนี้เป็น2เพลง <laughs> ฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวมาฟังกันครับ ผิด หู ตัวผิดกับน้อง ที่เอาตัวสำรอง เข้ามาครอบครองหัวใจความผิดครั้งนี้เกินจะให้อภัย หนทางที่เลือกเอาไว้ว่าสิจากน้องไป แต่ไม่
มันแข็งไปไหมอาจารย์
คมเธอ
เอาไหมครับ
มันแข็งไป
เอาอ่อนคือจังดนตรีมันเร็วถึงกันบ่
บอ
แม่นบ่
ซ้ำเก่าครับ
เดี๋ยว
<laughs> ครับทำไมครับ
มันผิดแบบขอได้อารมณ์มันเหมือนแข็งไปอ่ะ
โอ้
มันเหมือนกระแทกไป
ผิด หู ตัวผิดกับน้อง
อืม
ที่เอาตัวสำรอง เข้ามาครอบครองหัวใจความผิครั้งนี้เกินจะให้อภัย
เนี่ยมันต้อง เออ
หนทางที่เลือกเอาไว้ว่าสิจากน้องไปแต่ไม่ มมเธอ
อันเนี้ย
ได้เมื่อเออเมื่อกี้ได้เลย
ได้ป่ะครับ
แล้วมาเปิดให้ฟัง
ผิด หูโตว่าผิดกับน้อง ที่เอาตัวสำรองเข้ามาครอบครองหัวใจความผิดครั้งนี้เกินจะให้อภัย หนทางที่เลือกเอาไว้ว่าสิจากน้องไป แต่ไม่ มมเธอ และทดเวลา บาดเจ็บอายได้บ่ลา ให้รู้ตัวน้ำตา ของบักอายแน่เด้อ อุ่น ละขอให้อายได้หมุน วนมาตุ้มกอดเจ้า ดอกคือเขาได้บ่นางเอ้ย และยายอายอ้างว้าง เปิดทางแน่อีกจังหน ละคนที่มันปิดไป อยากกลับมา น้องหา น้อง
อันนี้เก่าใช่ไหมอาจารย์เก่าพอแล้วนะพูดถึง อ่า
อันนี้ดีแล้ว
ใช่อันนี้ดีแล้ว
โอเคครับ
โอเคเรียบร้อย
ฝากติดตามด้วยนะครับกับผลงานเพลงขอโอกาสครับและก็ผลงานเพลงเทือสุดท้ายครับพี่น้องของแมนจักรพันธ์ขอบคุณครับฝากแชร์ด้วยนะครับ
ขอโอกาสเทื่อสุดท้าย
ขอโอกาสเธอสุดท้าย
ขอโอกาสครับ
เป็นยังไงเร็วมากอาจารย์บอกรวดเร็วมาก
เร็วแรง
ขันหมอลำถนัดบอกแล้วหมอลำถนัด
เอานะจวดกันนะครับ
ท้าทายมากครับพี่น้องกับผลงานเพลงเธอสุดท้ายนะพี่น้อง เพลงอินดี้แล้วก็อัดเรียบร้อยแล้วครับสองผลงานเพลงเตรียมปล่อยแล้วครับอีกป้อด่วนครับพี่น้องอีกป้อด่วน
อัดจบไปแล้ว อันนี้คลิป ยังไลฟ์อยู่
เนี่ย มีคนว่าไงมีคนตั๋วมาเพาะบ่ สวัสดีครับ ติดต่อการแสดงขอบคุณพี่กายนะครับใช่ไหม พี่กายแอดมิน
เสร็จแล้วสองผลงานเพลง
สองผลงานเพลงผ่านไปแล้วครับพี่น้อง
อาจารย์บอกว่า800,000 บาท
ฮะ
800,000ค่ะเพลง
เดี๋ยวให้ได้100 ล้านวิวก่อนนะครับ อยากฟัง ฟังกัน มาฟังกันครับพี่น้อง ใส่แอปไปได้เป็นยังหน้าสดโพดโพเว
เดี๋ยวหาย
ขายศิลปินอีหลีตัวนี้ ขายหนา เพราะรู้แม่วิไลเหรอ น้องน้ำหวานสุปรียา
ฝากฟัง ลิปซิงไปเลย
ฝากผลงานเพลงนี้เด้อ มาฟังกันครับพี่น้อง <coughs> จะลิงอีกได้ป่ะครับ
เอาเสียงบ่
เร่งเสียงเพิ่มเสียง
วอลลุ่ม
อ๋อนึกว่ามันเร่งว่ามันเร่งความเร็วอีก
บอกงี้เร่งนะ เออ
แต่ว่าอยากเร็วอยู่ดิหมายถึงว่า
ไม่ master มันโอเคแล้ว
เรีย โตว่าพี่กับน้อง ที่เอาตัว
ถ้าเร็วกว่านี้ก็สิมุนเลยครับ
เข้ามาครอบครองหัวใจ
ตอนลำเนาะมันจะนี่เนาะ
แม่นครับ
เพลงอย่างมามวนแต่วันนี้ อันนี้ต้องขอบคุณ
ม่วนอีหลีครับม่วนอีหลี
อาจารย์ อย่างก็
ตัวแต่ครับ
ยุสกลนครอาจารย์ติ๊กนะครับอาจารย์ติ๊กสกลนคร อัดเสร็จแล้วน้ำหวาน2เพลง เพลงขอโอกาสมวลมาสักหน่อย ละทดเวลา บาดเจ็บอายได้บ่ลา ให้รู้ตัวน้ำตา ของบักอายแน่เด้อ อุ่น ละพอให้อายได้หมุน วนมาตุ่มกอดเจ้า ดอกคือเขาได้บ่นางเอ้ยและยายอายอ้างว้าง เปิดทางแน่อีกจังหน ละคนที่มันผิดไป อยากกลับมา น้องหา น้อง
ใครเอาไป cover ได้ไม่มีลิขสิทธิ์
ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ cover ได้
เพลงแมนเอง
เพลงของแม่นเองครับพี่น้องขอโอกาสนะครับเดี๋ยวจะไปลง YouTube ขอโอกาสกับคืออีกหน่อยได้ไหมให้เวลาของหัวใจของอายได้หายใจต่อ ขอเวลาหน่อยขอโทษเวลาได้บ่ส่วนไอ้นี่นอ อยากขอให้เป็นเหมือนเดิม เพิ่ม เติมความฮักของเราได้ไหม พูดออกจากใจ ของชายที่รักมากขอโอกาสเอาฮักเธอกลับคืนมา
ซื้อเพลงเนี่ยขอโอกาสเทื่อสุดท้าย
เมตตาฮักอายอีกหน่อยสักหน คนเคยผ่าสิขอประกาศความดีให้เบิงคนเคยผ่าสิขอประกาศความดีให้เบิงเรื่องมันหึงขอให้ลืมเถิดน้อง
ช่อง 5ขวัญใจแฟนมาแล้ว
เหตุเจ้าซ้ำพี่ก็จำดีความรักที่หลายใจบ่มีไผคือ
พี่น้องมื้อนี้อย่าลืมนะครับ ช่องหาเปิดเบิ้งช่องหาได้พี่น้อง
อาย
เดี๋ยวว่างไรสุดเราไปเบิ้งช่องหากัน
ตายอายสิ
สิขอตาย
ได้
ขันเจ้า
เสียหลายขอให้อายคืนหา
นี่นะครับอาจารย์ครับ อัดกับอาจารย์นะครับอาจารย์อย่างครับ
จากไก่ครับ
ให้อายกลับมา
อาจารย์ไก่ อาจารย์ไก่ครับพี่น้อง
อายให้สัญญาเสียเท่าไร
อยู่หนองเรือ เป็นบอเป็นหนองเรือบอ
ก็เอา
ขึ้นภูเวียงครับ
ผู้เวีย
ความเรา
งขอนแก่นครับ
สิหาเพียงแต่เจ้า
กำลังดูช่อง5สิพี่น้องเปิดช่องหาเด้อเปิดทีวีช่องหาพี่น้อง
เคยเป็นคนเลว เป็นเหวหรือไฟกองไว เป็นเหวหรือไฟกองไวใจอายนี่นะกะสีบ่วันกะสีบ่วันหักสุดชีวิตแต่น้องเท่านั้นผ่าน
งงกับดนตรีหมองนี่เนาะ งงบ่
อายกะมีเธอ
ตอนแรกงงครับเอาไปเอามาอ๋อ
เมธามี
เขาเรียงคำบ่ถือ
สิขอเคียงคู่อยู่กับน้อง
แม่นบ่
แม่นครับ
อายขอ รับรอง
แต่นี่ได้แล้วนะแต่ตอนแรกเขาเรียงคำบ่ถือ
แท้
เป็นไงครับพี่น้องม่วนบ่ครับผลงานเพลงขอโอกาสครับพี่น้อง ผลงานเพลงขอโอกาสนะครับ เราจะปล่อยลงช่อง YouTube ของแม่นจักรพันธ์ Channel นะครับเพจหมอลำขวัญใจแฟนเพจแม่นจักรพันธ์แฟนเพจครับพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์ในเด้อพี่น้องเห็นคลิปแม่นอยู่ใส่กับขอแชร์ให้แน่เด้อครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับว่างไรบ่ เราจะคุยธุระกับอาจารย์นะครับผม ก็ขอปิดไลฟ์ไว้เพียงส่ำนี้สกอนนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมดูช่อง5นะครับเปิดช่องหาเร็วๆพี่น้องขอบคุณครับ ขออนุญาตวางคลิป